นี่
นี่พี่พี่
อืม
นี่นะครับผม
และนี่นม
คือ ตาเขาตรงนี้บวมมากเลยพี่เขียวไหม
ใช่ใช่นี่บวมมากเลย
ผมบวมใหญ่มากเลยพี่พี่เห็นไหมเอ่ย
อืม ตากำได้หรือไม่ น้องใหม่ถามตากำได้หรือไม่
ครับผม เออคือนนบนจื้อกรีตีก่อ
就是你มาวันนี้ที่
โอ้ถ้ายิงเพชรคือไม่ได้ครับผม
ไม่ได้เลยดิ แล้วแล้วตากิน
ไม่ได้นะครับ
สวัสดีเราหญิงเพชรเอง เราเดินทางกลับมาเยี่ยมลุงอีกคราหนึ่ง แต่เกิดเรื่องมิคาดคิดขึ้น เราไปหาลุงที่กระต๊อบของลุงใช่หรือไม่ในป่าลึกฝั่งนู้นแต่เขาไม่อยู่ท่านพี่เราบอกว่าลุงและเดินทางออกมาเพื่อที่จะหาไม้ แต่ยังไม่ได้กลับไป เราเลยมาและที่อีกหนึ่งหมู่บ้านคือ และเป็นหมู่บ้านที่ น้องนวลกับน้องจันเคยอยู่และเราเจอลุงพักอยู่กับ เราก็ไม่รู้ว่า เขาคือผู้ใดแต่ลุงมาพักอยู่แถวนี้ลุงและมือเจ็บบวมมาก เห็นเขาว่าและข้อมือหักตอนที่ไปตัดไม้แต่ตอนนี้เรายังเข้าไปหาเขาไม่ได้เห็นว่าเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเราจะต้องรอน้องใหม่ก่อนน้องใหม่เขาไปทำ อ่าและเขาเรียกเขาบอกว่าเขาขอไปทำธุระประเดี๋ยวนึงเดี๋ยวเขาจะเดินกลับมาและตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้เราดูบรรยากาศรอบๆที่นี่เขาเหมือน คล้ายๆกับ บ้านแฟรงค์เลยแต่ไม่มีบ้านคนมากนักจะมีแค่ และหนึ่งและสองหลังเพียงเท่านั้นเดี๋ยวเราจะให้ดูอยู่และข้างเขาเลย แต่เราเห็นข้อมือลุงแล้วน่าสงสารยิ่งนักเดี๋ยวเราจะต้องพาลุงเขาไปหาหมอเสียหน่อยแต่ จะต้องรอแฟรงค์มาด้วยก่อนเรามากับน้องใหม่ผู้เดียวและโดยรถหนึ่งคันลุงออกไปด้วยไม่ได้ เดี๋ยวยังไงรอน้องใหม่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไปดูลุงกันจ้ะ และนี่คือรอบๆที่ลุงอยู่ นี่แหละบรรยากาศดีมากตรงนู้นก็ไม่มีผู้ใดเลย นี่ลุงลุงแลอยู่ในบ้านหลังนั้นและเป็นบ้านเก่าๆและมีเด็กมีผู้หญิงอยู่และจะมีบ้านอีกหนึ่งหลังนอกนั้นก็จะไม่มีของผู้ใดเลย เดี๋ยว เราจะให้ดูแล้วก่อนแล้วกันว่า เป็นเยี่ยงไร และระหว่างรอน้องใหม่ อ้อ และเขาปลูกผัก ปลูกผักกันด้วย หากไปที่ตรงนู้น น่าจะไม่มีผู้ใด ไปตรงนู้นจะเป็นป่าทั้งหมด นู่นเราออกมาจากฝั่งนู้น เราจะต้องเดินไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะไปหาลุงและเข้าไปตรงช่องนั้นเห็นหรือไม่ เราจะต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นถึงจะเจอลุง นี่แหละเราเดินย้อนออกมา นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดู และนี่คือไม้ที่ลุงเขาไปตัด และนี่ไม้ และนี่คือไม้ที่ลุงเขาไปตัดมา แต่ตอนนี้ลุงเขาอยู่ด้านใน อยู่ด้านในพักอยู่ตรงนู้น อ๋อมีน้องหมาด้วย อืม เดี๋ยวเรารอน้องใหม่ก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยเดินไป ขึ้นไปด้านบนเลยทีเดียว อีกน้องหมาสองตัว โอ้ น่าสงสารยิ่งนะอืม และเป็นป่าทั้งหมดเลย และเป็นป่าลึกทั้งหมดเลย โอ้โอ้ตัวจิ๋วหิว หิว เขาหิว อ๋อแล้วเรามีนมมาอยู่ แต่เราฝากลุง เราจะขอและอนุญาตมาให้เขาสักหนึ่งกล่องแล้วกัน โอ้ และมีตัวอะไรกัดด้วย เดี๋ยวเราไปเอานมมาให้เขาเสียหน่อย มา เราเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะขอแบ่งและนมไปให้น้องหมา และสักหนึ่งกล่อง เขาผอมมากเลยเดี๋ยวเราจะให้เขาเสียหน่อยเราก็ พุงป่องแล้ว ให้ตัวอื่นนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปหาลุงกัน
โอเคครับพี่
ไป
โอเคเพื่อ อ่ะ อ่ะขึ้นแล้วใช่ไหม ไม่ไม่ขึ้นมาแล้วครับผม
เฮ้ย
มันมีข้างๆนะ
ใช่ใช่เราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว จากที่เราคุยเมื่อกี้
เข้าไปดูเลยไหมครับผม
อัง ป้าเขาบอกว่า ตาไปตัดไม้ด้านบนแล้วก็ น่าจะลื่นหูบวมมากๆเลยน้องใหม่นำมาให้ดูแล้วใกล้ๆนี่ตาเรา
โอเคได้ไหม
นำมาฝาก แต่เมื่อกี้เราแบ่งให้น้องมาไว้ หนึ่ง
นี่พี่พี่
อืม
นี่นะครับผม
และนี่นม
คือ ตาเขาตรงนี้บวมมากเลยพี่เชื่อไหม
ใช่ใช่นี่บวมมากเลย
ผมบวมใหญ่มากเลยพี่จริงไหมเอ้ย
อืม ตากำได้หรือไม่ น้องใหม่ถามตากำได้หรือไม่
ครับผม
就是你
เออพือนบนจื้อกรีตีก่อ
มาวันนี้ที่
โอ้ถ้ายิงเพชรคือไม่ได้ครับผม
ไม่ได้เลยดิ แล้วแล้วตากินกินยาหรือยัง
ไม่ได้นะครับ
น้องใหม่
เป็นยังไงครับเออพือ
อืม
น้องออกกระติกหลี
เขาอี
อืม คือถ้ายิงเพชรเขาบอกให้กินแต่แล้วครับผม
กินเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
อืม ตาไปโดนสิ่งใดมาตัดไม้ด้วย
หรือว่ามันเลยคือมันเลยกลอตี้อ่ะ
原来高万，原来靠得来，就打住。
ให้ ให้ไปคือเข้าไปฟันไม้ไผ่นะครับคือเข้าแล้วล้มไปที่ลงเข้าเลยครับผม
รถล้ม
ไม่พี่ถ้ายิงเพชรคือแบบเข้าไปฟันไม้ไผ่ไหมครับ แล้วคือเขาลื่นล้มลงจากภูเขาเลยครับผม
โหดีนะไม่เป็นสิ่งใดมากตา
ใช่ครับผมผมว่ามือเข้าแล้วกระแทกกับช่วงที่หนึ่งไม้ที่ด้านหนึ่งนะ
ใช่นะ ใช่แต่ดูว่าบวมมากๆอาจจะต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลอย่างอย่างที่แฟรงค์บอก
พี่ดีคืออย่างนี้คือบวมใหญ่อย่างนี้ต้องไปหาหมอพี่แต่ลุงเขาไม่ไปนะ
ว่าเวลาคนไป ใช่ใช่ ทำยังไงดี
ต้องซื้อยามาทายได้ไหมใช่ไหมพี่ยา
โอ้เดี๋ยว อืม อันเราเราไม่แน่ใจว่าอันนี้แหละแค่ ปวดหรือว่าแลหักหัก หักหัก แฟรงค์บอกว่าจะต้องไปโรงพยาบาล
บวมนะครับเอาไว้กาหรืออาจจะบัวหนูทอ
อืม
เอาไว้กาหรืออาจจะหนูทอพื้ กา
อืมกา
แต่ก็บอกว่าหักหักนะ
อ้าว
หักนะครับพี่เพชร
อย่างนั้นจะต้องไปโรงพยาบาลนะ
คืออย่างนี้ต้องไปหาโรงพยาบาลเลยพี่เอฟซีแต่ลุงเขาไม่
กา
ตรงตรงนั้นเลยด้วย
ไปนะ
กาไป
บอกว่าหักเลยนะ
อืม อ๋อ
โอ้โอ้
อ๋ออ๋อดีดี
แต่ก็ยังขาดไป
ตรงตรงนี้เลยด้วย
กาไป
อืม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบอกแฟรงค์ให้แลช่วยพาตาไปโรงพยาบาล
ครับผม ถ้าไปโรงพยาบาลก็คือต้องต่อกันเหล็กนะยังเป็นแต่มือเป็นนี้นะพอมือมันหักนะครับผม
อืม
และคือบวมใหญ่ขนาดนี้คือแบบอันตรายมากเลยนะขอโทษขอโทษครับ
โอ๊ยน้องไม่อย่าไปจับใช่ใช่
คืออันตรายมากถ้ายังเป็นบวมแบบนี้กลัวติดเชื้อและอาจเจ็บนะ
อืม ใช่ใช่ใช่ โอ้แลตาทำ
แต่ผมว่าข้างในถังนั้น น้ำมันมันกรอบนะ
นี่ อันนี้ยาด้วยตา
เอาไว้พื้นแกตู้ไหมเหรอ
อืม
ตู้ผู้หมอ
สู้
อ๋อคือเขาใช้แบบสมัยโบราณคือ
ภูมิ
นี่ครับผม
ทา
ใช่ครับผมทานะ ลดอาการบวมหรือ พอดีขึ้นมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ายัง
อันอันนี้ยาด้วย
ไหนไปออกมาดูหน่อย
นี่อันนี้ยาใช่หรือไม่
นี่เป็นสิเหรอคือ
อืม
ใช่ครับถ้ายังเพชร
เราเราขอดู
โอ้โหยาที่นี่คือถ้ายังเพชร มันมันช่วยได้นิดเดียวนะถ้ายังเพชรเลือกอาการเขาบ่นนะผมอ่านให้ดูกัน
อ๋ออันนี้อันนี้น่าจะเป็นยาที่น้องๆเอ้ยที่แฟที่น้องใหม่เคยกิน
พลาผมพลามันแก้ปวดนะพี่เอตีแต่ลดไข้นะ
ใช่ใช่
แต่นี่น่ามาจากอนามัยคือแต่ลุงเข้าไป้ไปหาหมอนะพี่
โอ ใช่แล้วนี่ยาที่ตากิน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาตาเขาไปหาหมอเสียหน่อย เพราะว่าหากกินอย่างนี้คงไม่หาย
ใช่ผมกินยาคือต้องไปหาหมอโดย
ใช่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 
จิตแพทย์นะพี่เอตีคือมันหนักมากเลยนะ
อืม เราให้ดูไกลๆอืมแต่ตาแค่เอาไม้มาพันเยี่ยงนี้เอง
ใช่ผมเข้าไปใช้ไม้ไผ่หรือ พี่น้องญาติเขาคือทำให้นะเหมือน
อืม
เวลาเขาทำงานนะยังเผ็ด เวลาแค่แค่ห้าอย่างนี้นะ
อืม
เอาไม้ไผ่แล้วก็เอาเชือกมาเลยพีเอที
อืม งั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาหาตาใหม่เดี๋ยวให้แฟรงค์มาด้วยแฟรงค์จะรายได้พาตาเขาไปหาหมอเสียหน่อย
อ่ะคือเคยเวลาคืนเนี่ยจะบอกว่า ไอ้ตัวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวพอเลยกันเลยนี่ตัวได้เลยมั้งให้นานาเลยก็คือกำลัง
อืม กินอย่างนี้ไม่หายหรอกไม่หาย
นอกเลยเดี๋ยวลงมาปะ
เราไปหาตาที่บ้านก็ไม่เจอเราเลยมาที่นี่
นอกจากที่เลยมันไม่เลยก็คือตลาดนี่มันคือตลาด
อืม
คือเมื่อนี้ไม่ไหวแล้วไปหาหมออย่างเดียวแล้วจริง
งั้นเดี๋ยววันนี้เราไม่รบกวนตาแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาหาตาใหม่ โอ้โหเราสงสารตายิ่งนะ
ตลาดเป็นนี่
เอาบอกขับพิงไม่ได้ได้ยังไง
อ๋อไม่ต้องพลิกหรอกตาไม่ต้องมี
ไม่มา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  มามาคือ
เดี๋ยวปวดเดี๋ยวปวด
คือมันโอ้
บวมมาก
ผมเห็นมือผมใหญ่นะมือเครื่องใจในบวมใหญ่ขึ้นมากเลยนะคือแบบ พี่คือปวดจริงอะปวดมากเลยนะ
ไปไปงั้นเดี๋ยวเรากลับก่อนตาเดี๋ยววันนี้เรากับน้องไมค์กลับก่อนนะเดี๋ยวจะพาแฟรงค์มาดูตาและพาตาหาหมอเสียหน่อย
อ่ะคือเดี๋ยวบางมือกี่ชัวเคยกูจะได้ก็คือในเลยก็คือเคยสลามมือมั้ง
งั้นวันนี้เราไปแล้วจ้ะ
ไม่กี่ชัวไม่
ตับเลยมั้ง
ไม่ไม่พื้
ตับเลย
อันนี้กินนมนะตาแล้วนี่กล้วยเก็บไว้
เอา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 
อืม
กิน เราก็ว่าตาหายไปที่ใด เดี๋ยวเรา เดินทางไปข้างล่างน้องใหม่ถือถือ
ได้ครับผม
เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปปิดคลิปด้านล่าง
เชื่อไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวสิ
แค่นี้แล้วกัน งั้นเรื่องใดเดี๋ยวเราจะขอแลตัวกลับก่อนหากผู้ใดอยากจะ เอ่อและช่วยเหลือตาก็แลทักแฟรงค์ไปแล้วกันเดี๋ยวเราจะพาตาเขาไปหาหมอหากเป็นเยี่ยงนี้คงจะ อ่ามือน่าจะไม่หายดีวันนี้เรากับน้องใหม่ไปก่อนละเราไปละ
บ๊ายบาย